Hello everyone สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะ เราเอามาจาก Extra and Friends นั่นเองนะครับทุกคน ชื่อเพลงว่าอะไร ชื่อคลิปเขาบอกว่า Countries and Nation List Song เดี๋ยวมาฟังเพลงกันคร่าวๆก่อนนะ
My name is Margarita and I'm from sunny Spain. How are you? How are you? And how are you today? My name is Richard Green and I'm from the UK. How are you? How are you? And how are you today? My name is Bunny Smith and I'm from the USA. How are you? How are you? And how are you today?
เดี๋ยวมาแปลกันดีกว่า เดี๋ยวมาแปลกันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาร้องเพลง เมื่อกี้ เดี๋ยวฟังกัน
My name is Margarita.
เขาบอกว่า My name is Margarita. My name is Margarita ก็คือ My name is แปลว่าอะไร My name is ฉันชื่อ My name is ก็คือ ฉันชื่อ มาการิทาก็คือ ชื่อเขาชื่อมาการิทา ฉันชื่อมาการิทา
I'm from sunny Spain.
เขาบอกว่า and I'm from sunny Spain ก็คือ และฉัน อ่ะ and am ก็คือ and คือและ am คือฉัน from แปลว่ามาจาก from แปลว่ามาจาก sunny ก็คือ ร้อนแดดออก สเปนก็คือสเปน เขาหมายความว่า ฉันชื่อมาการิทา และฉันมาจากเมืองร้อนสเปน ฉันมาจากเมืองร้อนประเทศสเปน
How are you?
อ่ะเขาบอกว่า How are you? How are you ก็คือ How are you? How are you? How are you แปลว่า สบายดีไหม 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 เขาบอกว่า and how are you again ก็คือ และสบายดีไหมอีกครั้ง again แปลว่าอะไร อ่ะ อ่ะ again แปลว่าอะไร Again Google Translate อ่ะ อังกฤษนะ Again ใช่ไหม Again มีตัวอะไรบ้าง A G A G แล้วก็ A N เอ้ย A I N Again แปลว่า อีกครั้ง อ่ะ และสบายดีไหมอีกครั้ง อ่ะ
My name is Richard Green.
ก็คือ อ่ะ อันนี้ My name is Richard Greenham ฉันชื่อ ริชา กรีนฮัม ฉันชื่อริชา กรีนฮัม
And I'm from the UK.
อ่ะ And I'm from the UK ประเทศ UK คือประเทศอังกฤษนะใช่ไหม ใช่แล้วตะกี้ทุกคนจะได้ยินเป็น am ใช่ไหม I'm from the UK <coughs> and หายไปไหน อ่ะทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่ามันมีคำว่า and ดูนะ มีคำว่า and อ่ะ แล้ว and หายไปไหนล่ะ ก็คือเขาพูดเร็วๆไง and กับ am รวมกันเป็น am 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 แอ am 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 ใช่ กลายเป็น am am
And I'm from the UK.
อ่ะ และฉันมาจาก UK
How are you? How are you? And
อ่ะ How are you? How are you ก็คือสบายดีไหม สบายดีไหม นั่นแหละ
how are you today?
อ่ะ แล้วเขาบอกว่า and how are you today และสบายดีไหมในวันนี้
My name is Buddy Smith.
อ่ะเขาบอกว่า My name is Buddy Smith Smithson Smithson ฉันชื่อ Buddy Smithson
I'm from the USA.
อ่ะ I'm from the USA ไม่ใช่ and เหรอ ไม่ใช่นะ นี่เขาเขียนว่า I'm from the USA I'm from the USA.
How are you? How are you? And how
อ่ะ สบายดีไหม สบายดีไหม
How are you? And how are you today?
And how are you today ก็คือ และสบายดีไหน และสบายดีไหมในวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันอีกรอบหนึงเนาะสามสี่ My name is Margarita and I'm from เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษก่อนขอโทษขอโทษ My name is Margarita and I'm from sunny Spain. How are you? How are you? And how are you again? My name is Richard Greenham and I'm from the UK. How are you? How are you? And how are you today? ทุกคนได้ยินใช่ไหม ได้ยินบอกได้ยินนะ ไม่ได้ยินบอกไม่ได้ยิน My name is Buddy Streamson. I live in the USA. How are you? How are you? And how are you today? ชื่อคนไหนยาก ชื่อ E ชื่อ I ที่มาแล้วว่า Buddy E ชื่อ Buddy เนี่ยยาก My name is Buddy Smithson. My name is Buddy Smithson. My name is Buddy Smithson. อ่ะ จบนะการเล่น อ่ะ มีแบบฝึกหัดให้ทำไหม <laughs> แบบฝึกหัดเหรอ ถาม ChatGPT กัน เดี๋ยวหาแบบฝึกหัดมาให้นะครับ เอาแบบฝึกหัดมาให้ไหม เอาเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวหาอะไรฟินแล้วกัน มีไหมไม่รู้ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า หน้าอะไรวะ แบบฝึกหัด Extra and Friends แบบฝึกหัด Extra and Friends แบบฝึกหัด Extra and Friends โอ้ยเนาะ แบบฝึกหัด Extra and Friends ป.5 อันนี้ของ ป.5 นะ เด็กน้องๆ บางคนอาจทำตามเลยก็ได้ เฮ้ย อะไรนี้ไม่มีอ่ะ น้อง ป.อื่นอยากทำ อยากเรียนก่อนเพื่อนเรียนไปเลย เดี๋ยวก่อน มีแบบฝึกหัด Extra and Friends หน้าที่เป็นเพลงไหมของ ป.5 Wake up. ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพลงที่มันร้องว่า <laughs> ฉันเนี่ยแหละคุยกับ ChatGPT ไม่รู้เรื่องเลยอะ My name E N A เฮ้ย M A M E name is Margarita Margarita. My name is Margarita. How are you? How are you? And how are you? Lady.
My name is ไม่ใช่แล้วใน Google จบ <laughs> หาใน Google จบไหม เดี๋ยวต้องหาแบบฝึกหัดให้น้องๆทำอ่ะดังนั้นน้องๆก็ต้องทำจ้า แบบฝึกหัด หน้า10แบบฝึกหัด Extra and Friends ป .5 หารูปภาพ รูปภาพจะต้องหา กูต้องการแบบฝึกหัด มึงเอามายัง กูต้องการแบบฝึกหัดแบบเดียวนะ มึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ย เฮ้ย กูไม่ได้จะซื้อ กูมาหาแบบฝึกหัด ให้นักเรียน นักเรียนของฉันเนาะนักเรียนของฉันจะต้องได้เรียน เออเจอละก็คือเออ หน้า9ถึงหน้า10หน้า10ปะถูกต้องไหม มันต้องมีดิ แบบฝึกหัดหน้า10อ่ะ อ่ะ หาแบบฝึกหัดไม่ได้ เอ้ยหน้าอ่ะหาแบบฝึกหัดไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร มันยังมีอยู่ มันยังมี มันยังมีอยู่ เราสามารถทำแบบฝึกหัดให้นักเรียนทุกคนได้ มา เอาตามเพลงนั่นแหละ แบบฝึกหัดเคยทำมาก่อน พี่เคยทำมาก่อนแล้ว พี่จะให้หนูฟังรอบเดียวนะ และให้หนูเติมคำหาย โอเคไหม
My name is Margarita and I'm from sunny Spain. How are you? How are you? And how are you again? My name is Richard Green and I'm from the UK. How are you? How are you? And how are you today?
My name is Buddy Smithson. I'm from the USA. How are you? How are you? And how are you today?
แบบฝึกหัดมันไม่ยากพี่เคยทำแล้วอะ ตะกี้เขาบอกว่าอะไรนะ My name is Margarita ใช่ไหมเดี๋ยวนะ อ่ะ My name is Margarita เอ้ยเอ้ยเอ้ย And I'm from Sunny จุดจุดจุดคือ and I'm from Sunny จุดจุดจุดคือ สเปน ถูกต้อง อ่ะ ต่อไป My name is Richard Greenham and I'm from the จุดจุดจุดคือ UK ใครตอบได้เก่งมากเลย อ่ะ ต่อไป คนต่อไป อ่ะ คนต่อไป My name is Buddy Smithson. I'm from the จุดจุดจุด USA เก่งมาก How are you? How are you? And how are you today? จบ เก่ง ใครตอบได้เก่งมาก ใครตอบได้ คะแนน 10 10 เลย ใครตอบได้ได้คะแนนเต็ม 10 เลย แบบฝึกหัดมันไม่ยาก ใช่ เดี๋ยวพี่จะไปหาแบบฝึกหัดมา บ๊ายบาย โอ้ย คลิปนี้มันไม่ได้ เออ ได้ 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 คลิปนี้ได้ คลิปนี้ได้ <laughs> ได้ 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 คลิปนี้